สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ วันนี้ก็พามาหยอดน้ำกรดครับ มาดู มีคนถามเข้ามานะครับ ว่าหน้าหนาวนะครับ น้ำเลี้ยงออกเยอะ วิธีผสมน้ำกรดเนี่ยผสมยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมา แนะนำนะครับ เดี๋ยวมาดูการผสมน้ำกรดก่อนนะครับ น้ำกรดผมจะใช้เป็นน้ำกรดยี่ห้อนี้นะครับ ไม่ไม่ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะ เอาเป็นว่าน้ำสีเหลืองๆนี่นะครับ ต่อไอ ต่อขวดเนี้ย สองพันมิลลิลิตรเนี่ย ผมจะใช้ น้ำกรด ผสมอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้นะ คือตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะสามารถรู้ได้ยังไงว่า ยางเรามันจะแข็งจะนิ่ม นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ ตอนหยอดหยอดกรดเนี่ยนะครับ ตอนเราหยอดกรดเนาะ สังเกตดูว่าถ้าเราผสมน้ำกรดได้เนี่ย เราหยอดกรดลงไปเนี่ย มันจะแข็งตัวเลยนะครับ คนๆเนี่ยมันจะเกาะตัวเลย แต่ถ้าเราผสมน้ำกรดอ่อนนะครับ ก็คือ เราใส่น้ำกรดเนี่ยน้อยนะครับ แต่ใส่น้ำเยอะ แล้วทีนี้ น้ำที่มันออกมาจาก ต้นนะครับ ต้นยางก็คือน้ำเลี้ยงยางเนี่ย มันมาผสมกับน้ำตัวเนี้ย มันก็ทำให้กรด ที่เราผสมเนี่ยอ่อนลงไปอีกนะครับ มันก็เลยไม่แข็งตัวนะครับ มันก็จะ เป็นยังไงล่ะ จะนิ่มนะครับ ยางจะนิ่ม แล้วทีนี้มันจะมีน้ำนะครับ เวลาเราหยอดทิ้งไว้เนี่ย มากรีดวันใหม่เนี่ย มันจะมีน้ำซึมออกมาจะเยอะกว่ายางอีกนะครับ ในกรณีที่มันแข็งตัวแล้วเนี่ย ถ้าต้นไหนที่มันมีน้ำเลี้ยงเยอะๆเนี่ย มันจะเป็น น้ำใสๆเนี่ยออกมานะครับ ออกมาจากยางเนี่ยเยอะนะครับ เอาทีนี้เราลองมาผสมกันก่อนนะครับ เวลาเราผสมนะครับ เราก็ต้องสังเกตไปด้วยนะครับ ว่ายางเราเนี่ยมัน มันต้องการสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ น้ำกรด ผสมเยอะเกินไปเนี่ย ถ้าเราไปใส่น้ำกรดเยอะเกินไปเนี่ย ในถ้วยยางเนี่ย มันก็จะไม่แข็งตัวนะครับ มันจะไม่แข็งตัวในทันทีนะครับ มันก็จะเป็นน้ำไปเลยนะครับ มันต้องใช้เวลาสักพัก เพราะว่าน้ำเลี้ยงมันออกเยอะ แต่วิธีแก้ปัญหาเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าน้ำในถ้วยนะครับ มันเยอะเนี่ย แนะนำว่ากรีดเสร็จนะครับ ให้เราพยายามตะแคงถ้วยยางนะครับ ตะแคงถ้วยเนาะ ไม่งั้นก็เวลากรีดพยายาม เขาเรียกว่า พยายามแกะ แกะก้อนในขี้ยางเนี่ยออกจากถ้วยนะครับ ให้มัน ให้น้ำในก้อนขี้ยางเนี่ยมันออก ออกหมดนะครับ พยายามทำไว้ มันจะลดปริมาณน้ำเลี้ยงที่อยู่ในถ้วยนะครับ เพราะว่ายิ่งถ้าเราแบบ ถ้ามันไม่เต็มถ้วยอย่างเงี้ย ถ้าเราไปกรีดใส่กรีดใส่เนี่ย น้ำในถ้วยเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้นทีนี้หยอดน้ำกรดเนี่ย ทำยังไงมันก็ไม่แข็งตัวครับ มัน ของผมก็มีนะครับ มันจะมีเป็นบางต้นนะครับ กรดมันได้ เอ้ย นี่นะครับ ถ้าน้ำกรดมันได้มันก็จะอยู่ประมาณนี้ เนี่ย สังเกตนะครับ น้ำมันมีตะกอน อันนี้ก็จะยังไม่ ไม่แข็งตัวในทันทีนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ กรดยี่ห้อนี้มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ มันจะไม่เหมือนฟอร์มิกนะครับ ถ้าฟอร์มิกเนี่ยมันจะแข็ง ถ้าผสมได้มันจะแข็งแบบเรียบไปเลยนะครับ แล้วทีนี้มาดูนี่ครับ มาดูนี่ครับ นี่คือน้ำเลี้ยงครับ นี่คือถ้วย ถ้วยล่างนะครับ ที่ผมทำไว้เนี่ย นี่ครับ น้ำ เยอะไหมครับ น้ำเลี้ยงนะครับเนี่ย เพราะว่าปกติผมกรีดยางนะครับ ผมจะมีสองถ้วยเนาะ ถ้วยเนี้ย คือยางมีดเดียวนะครับ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ยิ่งถ้า ต้นไหนที่มันออกเยอะๆเนี่ยข้างล่างมันจะเป็นฟองเลยนะครับเป็นฟองอากาศเลย เราพยายาม เอาก้อนขี้ยางเนี่ยออกจากถ้วยนะครับทิ้งไว้อย่างนี้แหละครับ เนี่ย ตัวกรีดก็กรีดใส่นะครับ น้ำในก้อนขี้ยางก็จะออกไป แล้วก็ตัวนี้ เราก็หยอดกรดแล้วค่อยๆเอาเข้านะครับมันจะทำให้ ก้อนยางเนี่ย แข็งนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ย เอาทีนี้เรามาสรุปนะครับ สรุปสูตรของผมคือ จะใช้น้ำกรดอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เนี่ย จากน้ำกรดข้างบนนะครับไม่ใช่จากนี่นะ จากน้ำกรดข้างบนผมจะใช้อยู่ประมาณ เนี่ย หนึ่งข้อนิ้ว กว่าๆมาผสมกับ น้ำ สองพัน มิลลิลิตรนะครับอันนี้คือสูตรของผมนะ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็มันจะมีแบบบางต้นนะครับ มันค่อนข้างจะเหลวน้ำยางน้ำเลี้ยงออกเยอะเนี่ย เราก็ต้องสังเกตยางเรานะครับแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยมัน มันไม่เหมือนกันนะครับน้ำยางเนี่ย บางช่วงน้ำเลี้ยงมันจะออกเยอะนะครับเราก็ต้องเพิ่มน้ำกรดนะครับ เพิ่มในที่นี้ก็คือ ไม่ใช่ว่าไป ไม่ใช่ไปหยอดไอ ใส่ถ้วยยางเยอะๆนะ ถ้าทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกอีกนะครับ เพิ่มน้ำกรดในที่นี้ก็คือเพิ่ม การผสมนะครับอัตราส่วนผสมเนี่ย สมมุติว่า เอา น้ำสี่ส่วน น้ำกรดหนึ่งส่วนเนาะที่ผมใช้ตอนเนี้ย สมมุตินะ สมมุติว่าผมดูแล้วว่ายางผมเนี่ย มันไม่แข็งนะครับมันจะเป็นฟองอากาศ หรือบางถ้วยเนี่ยมันจะเป็นน้ำเลยนะครับคนยังไงก็ไม่แข็งนะครับ เราต้องมาเพิ่มที่การผสมนะครับก็คือ จาก สี่ต่อหนึ่งเนี่ยมาเป็นสามต่อสองนะครับก็คือน้ำกรดสองส่วน แล้วก็น้ำสามส่วนนะครับ มันถึงจะจะได้ผลนะครับถ้าเรา ผสมเท่าเดิมแต่เราไปหยอดน้ำกรดเนี่ย ไปหยอดน้ำกรดเนี่ย เยอะลงไปอีกเนี่ย ทำยังไงมันก็ไม่แข็งครับ ยิ่งจะทำให้ยางเนี่ยเหลว เป็นน้ำไปเลยนะครับ เพราะว่าน้ำเลี้ยงในตัวยางเนี่ยก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไป ทำอย่างนั้นเนี่ย รับประกันเลยครับว่าไม่ไม่แข็งตัวแน่นอน แข็งก็อาจจะใช้เวลาแต่จะเป็นยางนิ่มนะครับ ถ้าแข็งแล้วเนี่ย สู้ดีเนี่ยเรามาเอา ตัวนี้นะครับ สูตรของผมนะ เพิ่มน้ำกรดตัวนี้จากหนึ่งเป็นสอง อันนี้ก็ลดปริมาณน้ำในนี้ลงจากสี่เป็นสามนะครับ ถ้ายังไม่แข็งอีก เพิ่มเข้าไปอีกครับ เพิ่มน้ำกรด อัตราการผสมน้ำเนี่ย อัตรา การผสมน้ำกรดเนี่ยนะครับ เราอย่าไปเพิ่มที่ถ้วยยางนะครับ ก็นี่แหละครับ คือคำแนะนำนะครับ จากผมนะครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับ ก็ นี่แหละครับ ไม่มีอะไรมากนะครับคำแนะนำก็มีเท่านี้นะครับ เป็นสูตรของผมที่ใช้เองนะครับ หนึ่งก็คือเพิ่มน้ำกรดนะครับ ตอนเพิ่มเพิ่มอัตราการผสมเนี่ย เพิ่มน้ำกรดเข้าไปในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ สองนะครับ พยายามนะครับ จะกี่มีดกี่มีดก็ช่างนะครับ จะเต็มถ้วยไม่เต็มถ้วยเนี่ย ถ้าจะเอาน้ำหนักจริงๆนะ ให้เรา แกะขี้ยางเนี่ยก้อนขี้ยางเนี่ยออกจากถ้วยนะครับ เวลาเรากรีดเนี่ย แกะออกนะครับ พอเรามาหยอดน้ำกรดเราถึงจะเอาใส่นะครับ อันนี้จะช่วยลดปริมาณน้ำเลี้ยงในก้อนถ้วยใน ในก้อนขี้ยางนะครับอุ้ยลิ้นพันกันนะครับ ขออภัยนะครับพี่น้อง อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอตัวไปหยอดน้ำกรดก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ